สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะ มีสมาชิกหลายๆคนเลยนะคะ มาคอมเมนต์นะ ว่าใส่รหัสเชิญใน TikTok แล้วขึ้นคำว่าฉ้อโกงนะ วันนี้แอดจะมาบอกสาเหตุแล้วก็วิธีแก้นะ ส่วนใครอยากรู้ว่ามีวิธีแก้อย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับสมาชิกนะที่ใส่รหัสเชิญ แล้วขึ้นคำว่าฉ้อโกงนะ อย่างแรกเลยนะคะ แอดจะบอกถึงปัญหานะ ก็คือเป็นที่เน็ตนะ เป็นที่เน็ต Wi-Fi อาจจะใช้ Wi-Fi เดียวกันกับคนในครอบครัว อาจจะเป็นเครื่องใหม่ใหม่ก็ตามนะ ที่ไม่เคยโหลดแอป TikTok แต่ว่าใช้เน็ต Wi-Fi เดียวกัน เพราะว่าแอดก็ลองแล้วนะ ใช้เครื่องของพ่อแล้วก็ของแม่นะ ก็คือไม่ได้นะคะ ก็คือไม่ได้เลย ดังนั้นสมาชิกก็เปลี่ยนเป็นใช้เน็ตมือถือนะ ต้องเปิดด้วยเน็ตมือถือ ห้ามใช้เน็ต Wi-Fi เดียวกัน ถ้าเกิดว่าทำให้กับคนในครอบครัวนะ สาเหตุที่2ก็คือ สมัครด้วย Facebook ก็คือล็อกอินเข้าใช้งานด้วย Facebook นั่นเอง เพราะว่า Facebook มันก็จะเชื่อมต่อกับเพื่อนกับคนในครอบครัวเราอย่างเงี้ยนะคะ ทางแอปเขาอาจจะแบบตรวจสอบได้ว่าเราแบบพยายามที่จะปั๊มรหัสเชิญ ปั๊มแต้ม เชิญเพื่อน การเชิญเพื่อนอย่างนี้นะ ก็เลยถ้าคนไหนใส่รหัสเชิญแล้ว ขึ้นฉ้อโกงผิดพลาด อย่าพยายามใส่นะ เดี๋ยวทางแอปเขาจะบล็อกเรานะ เขาจะแบนแล้วเราจะเสียเงินในแอปที่เราสะสมไว้นะ ดังนั้นถ้าใส่ไม่ได้ก็อย่าพยายามที่จะใส่นะ แอดก็บอกวิธีไปแล้วว่า ถ้าใส่รหัสเชิญไม่ได้ ก็วิธีแนะนำก็คือ ให้เราคัดลอกคำเชิญ ให้เราคัดลอกคำเชิญตรงนี้นะ เนี่ยคัดลอกลิงก์เป็นลิงก์นะ เวลาสมาชิกหรือเพื่อนเราที่เราแนะนำ กดลิงก์ของเราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ แนะนำให้สมาชิกคนนั้นที่เราแนะนำ ให้เขาดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรา พอเรากดตรงนี้มันก็จะเชื่อมไปที่ Play Store จากนั้นให้เพื่อน ที่เราแนะนำ ทำการดาวน์โหลดแอป แล้วก็สมัครให้เรียบร้อย สมัครด้วย Gmail ก็ได้นะ Gmail หลีกเลี่ยงการสมัครเข้าใช้งานด้วย Facebook นะ แอดขอแนะนำ Gmail นั้นต้องไม่เคย สมัคร หรือเข้าใช้งาน TikTok นะ จากนั้นก็คือให้ยอมรับข้อตกลง ถ้า ไปถึงขั้นตอน ที่ให้ใส่อายุก็ให้ตั้งค่ามากกว่าอายุ 18 ปีนะ อย่าต่ำกว่า 18 ปีนะ ตอนนี้คือทางแอปเขากำหนดไว้ว่าคนที่จะสมัครเป็นสมาชิกก็คือต้องมีอายุ มากกว่า 18 ปีนะ ตรงนี้สำคัญมากเลย แอดถึงพยายามบอกสมาชิกว่าการกรอกรหัสเชิญเพื่อจะได้เงิน 70 บาทนั้นมันไม่คุ้มเลยนะ เราแนะนำเพื่อนดีกว่า ก็คือถ้าเรากรอกไม่ได้เนี่ยหรือว่าเพื่อนกรอกไม่ได้ก็คือไม่ต้องเลยแค่เขาดาวน์โหลดผ่านแค่เขาดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์เราเราก็ได้แล้วนะ นี่ก็คือเป็นสมาชิกที่เขาดาวน์โหลดผ่านลิงก์แอดนะคะก็คือเขาก็ไม่ได้ใส่รหัสคำเชิญนะเพราะว่าเขาใส่แล้วมันก็ขึ้นแบบประมาณว่าฉ้อโกงเหมือนกันก็เลยบอกสมาชิกว่าให้เวลาแนะนำเพื่อนก็คือ ให้เขาดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราเท่านั้นอย่าพยายามไปกรอกรหัสเชิญนะเดี๋ยวจะโดนทาง TikTok เขาแบนเอานะคะ ถ้าเขาแบนหรือว่าบล็อกนี้เราก็จะ ถอนเงินไม่ได้เลยนะ ดังนั้นนะคะสมาชิกนะ ถ้าเราแนะนำใครให้เขาใช้เน็ตมือถือนะเปิดเน็ตมือถือเลย แล้วก็ให้ล็อกอิน ด้วย Gmail หรือว่า Line ก็ได้แต่ยกเว้น Facebook เพราะว่าบางทีการเชื่อมต่อด้วย Facebook บางที ทางแอปเขาอาจจะตรวจสอบได้นะคะ และอีกวิธีก็คือ สมาชิกสามารถที่จะกดเข้าไปรายงานปัญหานะ ไม่ว่าสมาชิกคนไหน ที่มีปัญหาอะไรก็ตามนะ สมาชิกตั้งใจฟังดีๆนะไม่ว่าสมาชิกจะมีปัญหาเรื่อง ไม่มีช่องใส่รหัสเชิญ หรือว่าไม่มีปุ่ม ดูคลิปดูวิดีโอไม่มีปุ่ม หรือว่า จะแบบว่าถอนเงินไม่ได้ถอนเงินไม่เข้าไม่ว่าสมาชิกจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะให้สมาชิกกดรายงานปัญหาได้เลยนะโดยเข้าไปที่ ขีด3ขีดนี่นะ สมาชิกสามารถรายงานได้ทุกเรื่องนะ ถ้าสมาชิกมีปัญหา ก็กดเข้าไปที่คำว่ารายงานปัญหานะ จากนั้นให้สมาชิกกดไปที่คำว่า ไลค์การชำระเงินรางวัลนะ จากนั้นให้กดคำว่าการชำระเงินและรางวัล จากนั้นกดคำว่าปัญหาอื่นๆ จากนั้นให้กดคำว่า ความต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมไหม กดเข้าไปตรงนี้นะ จากนั้นให้สมาชิกพิมพ์ข้อความตรงนี้เลย ว่าสมาชิกมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรบ้าง อาจจะเป็นถอนเงินไม่ได้ ถอนเงินไม่ได้ ไม่มีปุ่ม ดูวิดีโอ ไม่มีช่องใส่รหัสเชิญ หรือว่าถอนเงินแล้วยังไม่ได้รับเงิน ถอนเงินแล้วเงินไม่เข้า True Money Wallet ก็สามารถแจ้งปัญหาได้ทุกเรื่องตรงนี้นะ แอดขอแนะนำว่าการ เขียนข้อความตรงนี้ให้เป็นทางการนิดนึง แล้วก็มีไวยากรณ์นิดนึงนะคะ พูดจาด้วยความสุภาพ แล้วก็ใส่ภาพ ถ้ามีภาพก็ส่งภาพให้เขานะคะว่าปัญหานะมีอะไรบ้างก็มีภาพประกอบด้วย ทางแอปเขาก็จะได้ตรวจสอบได้ง่ายขึ้นนะ ถ้าใครถอนเงินแล้วเงินไม่เข้า True Money Wallet ก็สามารถที่จะ ใส่เบอร์ของเรานะ เบอร์ True Money Wallet ที่เราถอนนั้น แจ้งไปกับทางแอปเขานะ ว่ามีปัญหาอะไร หลังจากใส่ข้อความแล้วก็ใส่รูปภาพเสร็จหมดแล้ว ก็กดคำว่ารายงานได้เลยนะ หลังจากที่เรารายงานแล้วก็อาจจะรอบางคนก็อาจจะรอไม่กี่ชั่วโมงนะ แต่ ก็คือไม่เกิน 3-7 วันนะ สมาชิกคนไหนที่มีปัญหานะ ก็ให้ทำตามนี้เลย ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไร ไม่ว่าสมาชิกจะมีปัญหาเกี่ยวกับอะไร สามารถที่จะกดรายงานปัญหาได้เลยนะ ดังนั้นสมาชิกคนไหนที่กรอกรหัสเชิญไม่ได้ แอดขอแนะนำว่าให้เพื่อน ดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์เรานะ ผ่านลิงก์เราเท่านั้นอย่าพยายาม ใส่รหัสเชิญนะ เดี๋ยวใส่รหัสเชิญเดี๋ยวขึ้นฉ้อโกงมากๆ เดี๋ยวจะโดน TikTok บล็อกเอานะคะ เพราะของแอดก็ไม่ได้ใส่รหัสเชิญเหมือนกัน ของแอดก็ไม่มีให้ใส่รหัสเชิญ เห็นไหมไม่มีให้ใส่รหัสเชิญ มีแต่ปุ่มดูวิดีโอ แล้วก็ปุ่มภารกิจ ปุ่มถอนเงิน แล้วก็เชิญเพื่อนแค่นั้นเอง นะ ดังนั้นสมาชิกคนที่ ใส่รหัสเชิญแล้วเกิดปัญหาฉ้อโกง อย่าพยายามใส่นะ หลังจากที่เราสมัครเข้ามาแล้ว สมัครแอป TikTok เข้ามาแล้วแอดจะให้เน้นการเชิญเพื่อน แล้วก็ดูวิดีโอเพื่อเก็บแต้มนะ เก็บแต้มเก็บเหรียญนั่นเอง อันนี้ ให้ดูวิดีโอนะ ถ้าใครไม่มีปุ่มดูวิดีโอ ก็เช่นกันก็คือให้กดรายงานปัญหากับทางแอปเข้าไปนะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับสมาชิกทุกคนนะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับใส่รหัสเชิญแล้วขึ้นฉ้อโกงนะ สมาชิกดูคลิปให้จบนะ แล้วจะเข้าใจ อย่าพยายามดูแป๊บเดียว แล้วก็คิดว่าตัวเองเข้าใจ แล้วก็มีปัญหาทีหลังโดนเขาบล็อกเขาอะไรมา เดี๋ยวจะถอนเงินไม่ได้นะ ดังนั้นสมาชิกก็ดูคลิปกันให้จบนะ แล้วจะเข้าใจแอดก็ได้ช่วยแก้ปัญหาให้สมาชิกแล้ว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกคนนะ โอเค สมาชิกที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอป และอยากจะหารายได้เสริมเพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง ก็สามารถดาวน์โหลดแอปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ ส่วนสมาชิกท่านไหนที่มีคำถามนะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลย แต่การคอมเมนต์ให้คอมเมนต์เป็นของตัวเอง ถ้าใครจะถามคำถามเพิ่มเติม ก็ให้เป็นคอมเมนต์ใหม่นะ อย่าคอมเมนต์ซ้อน เพราะว่าคอมเมนต์เข้ามาเยอะมาก แอดหาคอมเมนต์ไม่เจอนะ ดังนั้นสมาชิก ให้คอมเมนต์ ใหม่ๆเข้ามาแอดจะได้เห็นนะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ